แรกที่พวกเขาลงทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเจอกับทางด้านเพื่อนอัสสัมแล้วแพ้ไปอย่างต้องบอกว่าเกมนั้นมันจริงๆครับขึ้นนำก่อนถึง2ครั้งครับสำหรับสุกรพยองแต่ว่าจบเกม แพ้ไปครับ ส่วนทางด้านแสงหิรัญครับก็ต้องบอกไม่อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ อย่างน้อยๆก็ในสนามนี้ครับ ตัวผู้เล่นหลักๆของทั้งสองทีมวันนี้มากันครบจริงๆครับ ทั้งสุกรพยองครับแล้วก็แสงหิรัญครับตัวถือว่านี่เป็นชุดใหญ่เลยครับสำหรับแสงหิรัญครับ เดี๋ยวต้องดูฟอร์มของแชมป์เก่าครับ ใครว่าเป็นแชมป์นี่ยากแล้วครับการรักษาแชมป์นี่ยากกว่าครับ ครึ่งแรกเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านแสงหิรัญครับอยู่ในชุดสีเหลืองขีดดำครับเจอกับทางด้านสุกรพยองนี่มาในชุดเอซีมิลานสีแดงดำครับ เดี๋ยวต้องดูว่าดำข้างไหนจะเจ๋งกว่ากันครับ เก่งไหลทะลุจังหวะนี้ ยังเป็นบอลของทางด้านสุกรพยองครับโต้ ไหลริมเส้นมาแล้วหักข้อมาสุดท้ายยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่เกมผ่านมาไม่ถึง30 วินาทีครับสุกรพยองขึ้นนำแล้วครับโอ้โหต้องชมครับจังหวะปาด หักไปที่เสาไกลครับโอ้โหโต้ ตั้งแต่จังหวะแรกเนี่ยทำเกมอยู่ทางด้านขวาก็แม่สามภาษาเลยครับสำหรับสุกรพยองโอ้แสงหิรัญดูครับกองหลังยังตั้งตัวกันไม่ติดครับ โอ้เสียสมาธิจังหวะนี้นิดเดียวครับไม่ถึง30 วินาทีนี่ขึ้นนำเลยครับสำหรับสุกรพยองเอาครับสกอร์แบบนี้ลูกเกมแบบนี้บังคับให้ทางด้านแสงหิรัญต้องเปิดเกมบุกอย่างเดียวแล้วครับ โอ้โหเอาครับมงจังหวะนี้ไม่ได้ครับ โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้ลูกเกมแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับยังไงคู่นี้ไม่มีสกอร์ก็สนุกอยู่แล้วครับแล้วมาสกอร์แรกมาเร็วขนาดนี้ครับ โอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกเกมนี่โอ้เสียประตูเร็วจริงๆครับสำหรับแสงหิรัญ ปล่อยบอลตกแล้วจังหวะนี้กิ๊กเก็บบอลได้ด้วยครับริมเส้น ย้อนกลับมาจังหวะสุดท้ายก็หลุดออกข้างไปก่อนครับ เอาครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับกลางสนามใครจะยิงครับ โอมยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ สำหรับโอมเนี่ยก็ทำประตูได้ครับในเกมที่ เจอกับทางด้านเพื่อนอัสสัมครับถือว่าเป็นประตูสุดสวยเลยครับแต่เกมล่าสุดเนี่ยโอมไม่อยู่ในแผนการทำทีมครับก็ถือว่า ไม่อยู่ก็จริงครับแต่สุกรพยองก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ครับในเกมที่แล้วครับ แม้จะโดนนำไปก่อนครับ โอ้เกมนี้มันนำทางด้านแสงหิรัญไปแล้ว 1-0 ครับ โอ้ดูครับ งานหนักจริงๆครับสำหรับแสงหิรัญ ต้องบอกว่าลูกเกมนี้ คล้ายๆทางด้าน เพื่อนอัดสามเลยอ้าวแล้วยิงจังหวะนี้กิ๊กโอ้โหเท้าขวาครับ โอ้เมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายผมเชื่อว่าลูกนี้น่าจะยิงได้ดีกว่านี้ครับแต่จังหวะนี้กดไม่ลงครับกิ๊ก เหลี่ยมมันต้องบังคับยิงครับเมื่อสักครู่กิ๊กซ้ายก็ได้ขวาก็ยิงครับ โอมจะไปเนี่ยตรงหวะนี้ตรงกลางดักอยู่3ครับสำหรับแสงหิรัญเล็ก ให้ย้อนกลับมาจ๊อบ ซ้ายมีประคองอยู่ครับบิ๊ก แล้วพี่ตามให้ลูกนี้สวยกับบิ๊กโอ้โห มาไม่ตรงจังหวะกันนิดนึงครับ โอ้พยายามจะกระแทกกลับมาให้ตรงกลางให้กิ๊กให้บิ๊กครับโอ้กิ๊ก จังหวะนี้ไม่ได้กะยิงอยู่แล้วครับ
ยังเดี๋ยวไปดูในเฟซ ไม่ได้ทำตาราง ยังไม่ได้ทำตารางตรงนี้เลยยังไม่
มงแล้วจังหวะนี้โอ้โหก็ยัง
เดี๋ยวรอไว้ทำอีกทีหนึ่ง
ไม่ตรงเพื่อนอีกครับสำหรับแสงหิรัญเกอร์พักอกลงจ๊อบ เกอร์ปั๊มบอลกันจังหวะนี้แล้วหลุดขึ้นมานัดยิงด้วยซ้ายไม่ตรงครับยังติดนิดนึงไม่ออกด้วยครับบังอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายกูไปเกี่ยวกลับมาได้ครับเด้งอยู่บนเส้นแล้วจ่ายติดบล็อกออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับตอนนั้นซ้ายสุกรมาหยองนี่เปลี่ยนทุ่มครับเป็นเก่งมาทุ่มแทนครับ ทุ่มยัดมาโอม แล้วเล่นชิง 1-2 จังหวะสุดท้ายให้บอลแรงเกินไปครับนัด วันนี้นัดดันขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยครับสำหรับทางด้านสุกรมาหยองมีเก่งกับโอม ยืนในแผงมิดฟิลด์ครับ ขยับหลอกอยู่ครับเล็กจ่ายจังหวะสุดท้ายบอลค่อยๆไหลแล้วไม่ออกด้วยครับโก้ให้มาเก่ง จังหวะสุดท้ายเจอกับบิ๊กแล้ว จังหวะนี้จิ้มทิ้งออกข้างไปก่อนครับ โอ้บิ๊กในวันนี้มีอาการบาดเจ็บด้วยที่ข้อมือครับพันใส่เฝือกอ่อนอยู่ครับก็ถือว่า น่าจะเล่นได้ไม่ถนัด 100% เท่าไหร่ครับ แต่ก็พยายามจะฝืนแล้วครับการมา เล่นเป็นเกมที่3แล้วมีแค่แต้มเดียวแบบนี้ครับแล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวกับทางด้าน แสงหิรัญครับจังหวะจะยิงเนี่ยโดนเบียดไปนิดนึงครับจ๊อบ เรามาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้าน แสงหิรัญครับอยู่ที่บอลนี่เป็นพี่ตั้มครับกำแพงนี่ใช้2คนครับสุกรพยองวิ่งมาปั่นแล้วลูกนี้โอ้โหยังปั่นทิ้งเอาไว้ได้ครับ ก็ยัง super save อยู่จังหวะสุดท้ายครับ ได้เป็นเตะมุมได้ น่าจะได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับแสงหิรัญนั่นแหละครับ ย้อนกลับมาไม่แล้วไม่ดีครับจังหวะนี้ปั๊มบอลกันแล้วกรรมการให้ฟาวล์กับทาง กิ๊กบอกนี่ครับเมื่อกี้ใช้ไหลครับโอ้กรรมการให้ฟาวล์กับทางด้านสุกรพยองครับ เก่งเล่นสั้นครับ สาธิตไม่เราไขว้จังหวะนี้สวยครับโอมทางซ้ายตรงกลาง สาธิตไหลมาเก่งขวามีแต่ว่ายัดกลับไปทางซ้ายแล้วยิงโอ้โหตรงกลางถ้าเบิ้ลมาได้นี่โอมหลุดเลยครับ โอ้จังหวะนี้นัดถ้าเปลี่ยนมา จากยิงเป็นส่งยังไม่มาตรงกลางนี่โอมวิ่งทะลุขึ้นมาเป็นช่องเลยครับ เล็กให้จังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านครับเราเปิดยาวขึ้นหน้ามา นัดไปเกี่ยวกับหลังแล้วเหลี่ยมไม่ดีครับดูว่าบิ๊กบังอยู่แล้วจับไปทางแคบให้มาเล็กย้อนกลับไปตั้งกันใหม่พี่ตั้ม ต้องเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาเกอร์ เปิดลึกแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้ติดผู้รักษาประตู แล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับโอ้โหจังหวะผู้รักษาประตูออกมาแล้วจังหวะที่จ๊อบยิงเนี่ย ได้เป็นช้าผู้รักษาประตูครับเนี่ยครับแต่จ๊อบก็เนี่ยครับต้องบอกว่าน้ำใจนักกีฬาครับจังหวะเดินเข้าไปกระทบกระทั่งกันก็จับมือกันครับ โอ้โหดูครับเมื่อสักครู่ก็มีโอกาสถือว่าเกอร์วางบอลได้ค่อนข้างแม่นครับแล้วจังหวะนี้ไปใช้มือดันนิดนึงครับ เล่นเร็วมาจ๊อบ ผ่านแล้วไหลมากิ๊กไปทางแคบทางขวาแล้วจังหวะท้ายได้เป็นเตะมุมครับ ย้อนกลับมาจ๊อบ ให้มาบิ๊ก แหมแล้ว <laughs> ดูครับบิ๊กนี่กองกลางจอมเทคนิคเลยครับพี่ตั้มให้คืนไม่ดีโอมดักได้นะจะสวนกลับแล้วสุกรพยองเปลี่ยนมาทางขวาโต้ ให้แล้วไปครับนัดพลิกลูกนี้แม่ยังวนได้อยู่แล้วไม่ดีครับเสียบอลแย่งจากเท้าเลยครับบิ๊ก จังหวะท้ายปั๊มบอลกันแล้วเตะทิ้งออกหลังไปได้ครับ โอ้โหสักครู่นี่นัดโดนแย่งบอลจากเท้าเลยแล้วครองบอลนานไปหน่อยครับจังหวะสวนกลับ เตะมุมทางด้านซ้ายครับ เปิดยัดมาเล็ก ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เกอร์ ยังเคาะกันสั้นๆครับพี่ตั้มตั้งป้อมแล้วยังหาจังหวะยิงไม่ได้ปล่อยเปลี่ยนมาซ้ายเล็กกลับแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีมุมครับดูว่าหาช่องอยู่ ย้อนกลับมาบิ๊ก กิ๊กแล้วนี่มาแล้วบิ๊กกิ๊กโอ้โหนี่ครับ กิ๊กกับบิ๊กนี่เป็นสองภาษาในแดนหน้าที่ต้องบอกว่ารู้ใจกันจริงๆครับจังหวะให้แล้วไปครับต้องระวังเลยสุกรพยองถ้าปิดคู่นี้ไม่ได้ครับ เกมของแสงหิรัญเนี่ยปล่อยให้สองคนนี้มีพื้นที่เล่นมากๆอ้าวแล้วบิ๊กจ่ายไม่ดีจังหวะนี้โอ้โหแต่ยังไป แย่งกลับมาได้ครับแสงหิรัญ บิ๊กให้มาจ๊อบจ่ายไม่ดีแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับยังบังได้อยู่ครับนัดไหลทะลุช่องออกมานะสาธิต ไม่ทันแล้วไปใช้มือผลักนิดหนึ่งครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ จ๊อบไหลออกมา ล็อกแล้วเกอร์ย้อนกลับมาทีจ๊อบให้มาซ้ายครับเล็ก กิ๊กพยายามจะบังลูกนี้เล็กอีกทีหนึ่งแล้วเปิดไม่ผ่านครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามเอาแล้ว สองคนขยับเดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนครับ ถอดเอาสาธิตกับโต้ออกมาครับจะส่งเอาเทพกับ น้ำมูลงไปครับ สำหรับทางด้านสุกรพยองครับนี่ต้องเสริมความสดแล้วครับ ผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกก็เปลี่ยน2คนครับสำหรับสุกรพยอง เทพเล่นน่าจะเล่นเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายและขวาเลยครับสำหรับ2คนที่ลงไปเมื่อสักครู่ พักแล้วจังหวะนี้ใช้มือหลังจากด้านหลังครับจ๊อบ เนี่ยเอาจังหวะนี้เป็นฟรีคิกบริเวณกลางสนามเลยครับเทพจะเปิดเข้าไปลุ้นครับ บอกให้เพื่อนเข้าขยับเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ เปิดลึกมาแล้วโอ้โหมันก็ยังลึกเกินไปครับจังหวะนี้ พยายามจะเปิดไปให้นัตตี้ เสาไกลทางด้านขวา เล็กกลับไปตั้งกันใหม่ เกอร์ เล็ก ขยับแล้วดูครับจังหวะนี้ยังไม่ไปไหนครับสำหรับแสงหิรัญพี่ตามเปลี่ยนแกนข้ามฝ้ามาทางขวาจ๊อบคืนกลับไปตั้งกันใหม่เกอร์ พักแล้วไหลจังหวะนี้อาร์กิ๊ก ย้อนกลับมาจ๊อบ ขยับแล้วไหลมาบิ๊กหลุดแล้วเข้าซ้ายลูกนี้จับแล้ว ยังยิงไม่ได้โอ้โหแสงหิรัญดูครับแล้วไหลออกมาก็จับไม่ผ่านครับโอ้โหแทบแปะทิ้งออกไปเลยครับ โอ้จังหวะมันพูดที่บิ๊กเกือบจะได้แล้วครับในกรอบเขตโทษครับก็เปลี่ยนออกมาทางขวาจ๊อบ ให้ลูกนี้ที่ตามแต่ต่อสวยครับ กิ๊ก ไหลกลับมาเล็ก เอ้าแล้วจังหวะนี้ให้ไม่ดีนัด ไม่ได้ครับแล้วแย่งกลับมาได้กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบครับ โอมไหลออกมาทางขวามีพื้นที่จังหวะนี้สุกรพยอง3คนครับล็อกกลับมาแล้วจ่ายไม่ผ่านโอ้โหนี่เกือบจะเข้าประตูตัวเองเหมือนกันครับ ยังสกัดได้สวยสำหรับแสงหิรัญเมื่อสักครู่ครับคนสุดท้ายเป็นจ๊อบครับ ยังได้เป็นเตะมุมก็ทางด้านขวา ยัดมาโอ้โหแม่สาวแรกยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ ยิงไกลไม่ผ่านกองหลังอีกครับ เตะมุมโยกไปเสาไกลลูกนี้ดูครับจังหวะนี้ก็ยังเป็นพี่ตั้มครับโหม่งทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมไปด้านขวาสำหรับสุกรพยอง ยกมาตรงกลางก็ยังไม่ผ่านครับ วันนี้เหมือนบิ๊กเนี่ยจะไม่ 100% ครับ โดยเฉพาะการใส่ฝืดอ่อนลงมาเล่นเนี่ยนะการ ต้องบอกว่าจังหวะพลิกตัวกลับตัวเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่สมบูรณ์ครับ แล้วมิดฟิลด์จอมเทคนิคอย่างบิ๊กก็เลยกลายเป็นว่าจังหวะเนี่ย มันอาจจะพลิกได้ไม่ถนัดถนีเท่าไหร่ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นทางด้าน สุกรพยองด้วยครับได้ฟาวล์ครับ ตุกเกอร์ต้อง ยังไงต้องนี่ครับ แล้วเป็นฟรีคิกของทางด้านสุกรพยองครับใจเย็นๆกันนิดนึงครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ นอกกรอบเขตโทษเยื้องออกมาทางด้านขวาเยอะเลยครับ อยู่ที่บอลที่เป็นเทพครับ ตรงกลาง ในกรอบเขตโทษเนี่ยมี2คนครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับเทพปั่นโค้งไม่ผ่านกำแพงครับจังหวะ2งัดยิงซ้ำอีกทีก็ไม่ตรงกรอบ เล่นสั้นเลยครับ ไหลมาบิ๊ก ให้มาจอเปลี่ยนแกนข้ามฟากออกมาทางซ้ายสวยครับดูบอลลงนิ่มมากครับเล็ก ไหลมาพี่ตั้มซ้ายมีขวามีจ่ายทันลุกก็ยังไม่ผ่านครับเทพต้องระวังเลยครับการขยับ อยู่ด้านหลังของทางด้าน บิ๊กกับกิ๊กเนี่ยการจ่ายบอลทะลุช่องครับ ให้ไม่ดีแล้วบอลฉลับจังหวะสองยังเป็นสุกรพยองน้ำมูเตะทิ้งออกมางัดเก่งแล้วเบิ้ลคืนจังหวะนี้ไม่แม่นครับเกอร์ดักบอลกลับมาได้เปลี่ยนข้ามฝั่งมาทางซ้ายครับจ๊อบเป็นเล็กครับ ตรงกลางบิ๊กประคองอยู่แล้วให้จังหวะเดียวพี่ตั้ม 1-2 มาแล้วหลุดเลยครับกิ๊กลูกนี้โดนดึงจากด้านหลังแล้วกรรมการให้จุดโทษครับ โอ้โหกิ๊กนี่จะพลิกลูกนี้เนี่ย โอ้โหนี่เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห นี่ครับกรุงเก่าเมื่อสักครู่จะโดนไป โอ้โห นี่ยัง เราได้จุดโทษโอ้จังหวะนี้อาแล้วกิ๊กอยู่ที่บอล จะยิงเข้าหรือเปล่าครับเป็นคนทำให้ทีมได้จุดโทษครับเราลุกขึ้นมายิงเองครับกิ๊ก ตามหลังอยู่1 ประตูครับสำหรับแสงหิรัญผู้เล่นต้องอย่าเพิ่งขยับเข้าไปครับคนไหนขยับเข้ามาอาจจะโดนใบเหลืองต้องระวังครับ แล้วมาดูจุดโทษจังหวะนี้กิ๊กดวลกับผู้รักษาประตูครับ1-1ครับ เล็งอยู่แล้ววิ่งมายิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับเสร็จเลยครับ นี่ครับ แล้วตอนนี้ครับตีเสมอจนได้ครับเป็น1-1โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ต้องบอกว่าพลิกจังหวะแรกดีมากครับกิ๊ก แล้วว่าไม่ใช้มือเหนียวจากด้านหลังนิดเดียวครับเหนียวแล้วปล่อยก็จริงครับแต่ว่าโอ้โห เอาไม่อยู่ครับตอนนี้ตีเสมอแล้วครับสำหรับแสงหิรัญ โอ้ดูครับสำหรับทางด้านสุกรพยองครับ ไปเสียแค่จังหวะเมื่อสักครู่นี้จุดโทษครับแม่เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับในครึ่งเวลาแรกเหลือประมาณ3 นาทีเศษๆครับ เราจะล็อกลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกทุ่มกับสุกรพยองทางด้านขวาครับ แล้วมาดูลูกทุ่มจังหวะนี้ครับน้ำมู ทุ่มไกลเข้ามาแล้วแต่ออกมาทางขวาแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบ กรรมการว่ายังไงครับ เรียกมาแล้ว เตือนเลยครับโอ้โหเล็กครับเมื่อสักครู่นี้จริงๆอ่ะโดนครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบไปก่อนครับ แล้วมาดูลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับน้ำมูทุ่มยัดมาตรงกลางโอมบังอยู่แล้วไม่ดีครับเบรกดูว่าติดเครื่องจังหวะนี้ ไม่ผ่านครับจังหวะสองเปิดไปโดนแขนแฮนด์บอลอีกครับ โอ้ดูว่าสำหรับทางด้านแสงหิรัญพอตีเสมอได้แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกมเริ่มจะมาแล้วครับจังหวะของพวกเขาครับให้มากิ๊กจับแล้วจังหวะนี้ห่างตัวมานิดนึงมงชงมาบิ๊ก ต่อส้นออกมาทางซ้ายเล็กยัดจังหวะเดียวจ๊อบดูว่าเปลี่ยนจากซ้ายมาขวา ขยับแล้วต้องคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบิ๊กโอ้ต้องถ่ายกลับไปตั้งกันเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับเกอร์ พี่ตั้ม ตรงกลางมีประคองยังไม่จ่ายครับแต่เปลี่ยนข้ามฟากไม่ดีนัดเอาแล้วตรงกลาง1-2จะแหวกตรงจังหวะนี้ยิงโอ้โหไม่เข้าครับ จังหวะนี้ความเร็วเหมือนตอนแรกติดเครื่องมาเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เปรียบครับโอ้แต่พอจังหวะ2นี่ดูว่าความแข็งแกร่งของร่างกายครับ โอ้เกมที่แล้วก็แสดงให้เห็นครับว่า ถือว่า ความแข็งแรงครับบางครั้งนี่มีส่วนเลยครับเนี่ยการบังบอลครับ นัดยิงด้วยซ้ายเอาฉลับแล้วโอ้โห เกือบจะตรงกรอบเหมือนกันครับจังหวะนี้ เอาครับสุกรมาหยองหลังจากถูกตีเสมอตอนนี้หันมาเปิดเกมลุกมากเพิ่มขึ้นแล้วครับจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านข้างสนามครับ จะมีการเปลี่ยนตัวโอ้โหนัดไม่ไหวแล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนนะตอนนี้สำหรับสุกรมาหยองก็ถอดศูนย์หน้าตัวเป้าออกครับ แล้วมาดู corner kick จังหวะนี้ทางด้านขวาครับเราเปิดเอ้ายิงโอ้โหจังหวะแรกลงไปเกือบจะได้ครับแล้วไหลเข้ามาบิ๊กกิ๊ก ลูกนี้ยาวเกินไปครับมาดักบอลได้สวยแล้วสุกรมาหยองเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาเก่งจับบอลได้แล้วจะล็อกลูกนี้ไม่ผ่านครับเอาแล้วจะสวนกลับทางซ้ายบิ๊กล็อกตัดหลังมาแล้วให้มาตรงกลางพี่ตั้ม ดึงจังหวะไม่ผ่านอีกครับจังหวะนี้ว่าดู พยายามจะเปลี่ยนจังหวะของเกมครับเอ้าแล้วจ๊อบไปปล่อยลูกนี้ก็ออกข้างไปเองครับสำหรับสุกรพยอง โอ้ดูว่าตอนนี้นี่เร่งเลยจังหวะของทางแสงหิรัญครับนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บแล้วในครึ่งเวลาแรกครับ จ๊อบเปลี่ยนข้ามฝ้ามาทางซ้ายครับ แสงหิรัญดูครับเดินหน้าบุกต้องการประตูที่2ก่อนหมดครึ่งเวลาครับถ้าพวกเขาทำประตูขึ้นนำได้เนี่ย ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยเล่นสบายเลยครับ เทพพุ่งยัดมาโอม จังหวะนี้ออกข้างไปก่อนครับ ยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับแสงหิรัญเล็กกลับไปตั้งกันใหม่เกอร์ ให้ออกมาทางขวาจ๊อบ เกอร์ซ้ายสุดเล็กประคองอยู่ครับ โอ้โหจังหวะเปลี่ยนการลูกนี้ไม่แม่นอีกครับ จังหวะนี้พยายามจะหม่งแล้วไปเล่นต่อไม่ได้ครับ เอ้าแล้วยกเท้าสูงครับโอ้โหจังหวะนี้เล็ก โอ้แล้วโดนใบเหลืองจนได้ครับเล็กจังหวะนี้ยกเท้าสูงจริงๆครับโอ้เมื่อสักครู่นี้ผู้เล่นของสุกรพยอง พยายามจะทับอกครับ แล้วโดนดักไว้นิดนึงกรรมการให้ฟาวล์แล้วเสียใบเหลืองอีกครับ เอาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้าน สุกรพยองครับอยู่ที่บอลนี้เป็นเก่งครับผ่านแล้วไม่ผ่านกำแพงจังหวะสองยิงสวนแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับแม่จังหวะนี้ยิงจังหวะแรกก็ติดบล็อกก็ไม่มาซ้ำดาบสองนี่ลูกนี้ ผู้รักษาประตูโดนฟังครับโอ้โหแล้วแทนที่เป็นแสงหิรัญจะขึ้นนำนี่กลายเป็นถูก ขึ้นนำแทนครับโอ้โหดูครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกครับโอ้มีประตูที่3ครับ ทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีแล้วจังหวะนี้กรรมการ ให้เป็นลูกฟาวล์กับทางด้านแสงหิรัญครับ โอ้โหนี่ครับได้ ประตูจากลูกฟรีคิกครับเมื่อสักครู่สำหรับสุกรพยองพลิกขึ้นนำทางด้านแสงหิรัญอีกครั้งเป็น2-1ครับ แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ อยู่ที่บอลนี่เป็นกิ๊กครับกำแพงแค่2ครับสำหรับสุกรพยองโอ้โหดูก้มหน้าก้มตายิงแล้วโอ้โหก็ยังกดไม่ลงครับกิ๊กแล้วเป็น action สุดท้ายครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดตามหมดเวลาการแข่งขันครับ